ได้บ่อีได้บ่ หืมหืม นี่น้องมันฮื้อกันแล้ว ได้สองตัวเลยจ้าทีเดียว สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้เฮาหาไปเลาะหาตั๊กแตนมึงเด้อว่ามันอีได้อีม่านบ่ มามาเลาะนำกันเด้ออันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ให้ได้เด้อช่องบ้านฉันสวรรค์บนดินไปไปเลาะกันเฮาว่าปะ มาเด้อพี่น้องมาเลาะเบิ่งตั๊กแตนกันเห็นละตัวนึง นี่ นี่ ไป เลาะ เบิ่ง บ่ได้มีอีหลายปานใด นี่นี่นี่ อุ๊ยบ่ได้ บ่ได้ งับ โอ้ สู้ นี่นี่อยู่นี่เนาะ อืมอืมอืม นี่นี่ลบอยู่นี่เนาะ อุ๊ย บ่หัน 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 ไปได้แล้ว มา อืม นี่ เห็น บ่หัน บ่ได้บ่หัน อืม ดีย้อนมือ นี่ อืมอืม นี่แน่ อยู่ใกล้ๆมือเลยพี่น้อง นี่ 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 ตั๊กแตนทหาร ลายสะบันทอน ตัวน้อย ตัวหูตัวใดตัวน้อยอะ แมงแคงแมงแคง โอ้หอม แมงแคงแมงแคงแมงแคง แมงแคง อุ้ยบ่ได้ นี่ นี่ไง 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 ตูม นี่ไงนี่ไง นี่ไง ว้าย ไม่ได้ซ้ำ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนึงอะคือ เฮ้ยดินลุ่มๆแล้วมั้ยนะ อีเบมไง อีเบมไงอีเบมไง อีเบมไง ตัวใหญ่ อืม อืม อืมอืม อืม นี่ อืม อืม ได้คว้าบ่พี่น้องมาลุ้นกัน อืม หลายหูหลายตาได้ก็สร้างมันเถอะ นี่ ค่อยๆ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ อืมตัวหนึ่งอยู่ไหนฮิ นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งอะ นี่ไง อืมอืม นี่ โอ้ บ้านได้เอายะ ไปได้แล้ว นี่จิจงจิจง จิจง จิจงจิจงพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง โอ้บาน บาน ไปได้ ได้บ่อีได้บ่ อืม พี่น้องมันฮื้อกันแล้ว ได้สองตัวเลยจ้าทีเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใส่ของก็ได้ ฮีอีกฮีอีกตัวไม่ไง ตัวไม่ไง ตัวไม่ไง นี่ นี่อีกนี่อีก อุ๊ย บาน บาน มันลัก นี่นี่นี่ ลบ ลบลบ ลบลบ เห็นบ่ให้น้องนะตัวนี้ อืม อืม อีกตัวนึงแล้วให้น้อง อยู่สูง บาน อืม อืม ลงลุม ลงลุมก็ได้อยู่ อืม คือเบอยู่นี่ อืม อืม ตัวนึงอยู่พุ่น อืม อืมนี่ ฉันเห็นเองละฉันเห็นเองละ นี่นี่นี่ นี่ นี่มันแอบอยู่หลัง ฝนตกมาเนี่ย พี่น้องคลิปหาตั๊กแตนมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อผู้ใดมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อฝนตกแล้ว โอ้ยบ่ได้เอาหยังมาใส่ฝนตกฝนตก ฝากได้เด้อบ้านสัสวรรค์บนดินเด้อจ้าตาหูตาลายแล้ว มามาเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี้เด้อ นี่ตั๊กแตนทหารคอลายเฮาอะ ไข่บ่นะ
อันนี้นะไข่ ไข่แล้วเฮียเฮียเฮียอืมเฮียอืม
ไข่แล้วบ่เบ่งตรงแล้วบ่อืมไข่ละ
อืมเฮียเฮีย เฮีย
เบ่งองตรงเลย
อยู่ตรงอืมไข่ อืม
ขอคว้าแล้วคว้าน้ำซื้อ ไข่แล้วเด้อตั๊กแตนนะครับบ่
อืม
คว้าเก็บใส่ตู้เย็นเลยพี่น้องตั๊กแตนนะเอาว่าเก็บไว้กินเฮืองนะมันมีน้อยของมันมีน้อย บ่ได้ฮอดกอบกินเนาะ บ่ได้ใส่น้ำมันฟดแล้ว หันใดซ้ำแนวเนาะฝนตกแห้งหายเมื่อคืนน่ะฝนสาดลงมาจนนา ขณะผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้ อคว้าตั๊กแตนเด้อเบอร์เดียมาเด้อมาเด้อ สองบ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้าเก็บตั๊กแตนเข้าตู้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย